ถูกต้องมาเมื่อสมัยเจ้าอนุวงศ์
ค่ะ
เป็นรุ่นที่สอง
กรุงธนบุรี
ใช่
แล้วก็มาอยู่ที่นี่ไม่ได้มาเฉยๆเอาภูมิปัญญามาด้วย
ใช่ครับ
การทำขลุ่ย
ใช่ ภูมิปัญญาที่เกิดจากความเหงา นี่นี่เหตุเหตุเหตุผลมีมีแคนด้วยนะครับ
เป็นเครื่องดนตรีอีสาน
ใช่
คือเป็นความเหงาสมัยก่อนไม่มี iPad iPhone
ไม่มี
ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Wi-Fi
เสียงเพลง
เป่าขลุ่ย
คุยใช่
แล้วก็ไม่มีตังค์ไปซื้อเครื่องดนตรีแพงๆก็ต้องทำกับจากไม้ใกล้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะพี่สุนัยขลุ่ย แบบดั้งเดิมมันคือแบบไหนยังไง
ขลุ่ยแบบดั้งเดิมจะมีอยู่ห้าชนิด
ค่ะมีแบบไหนบ้าง
อ่า ชนิดแรกผมจะบอกก่อนเลย อันนี้คือขลุ่ยหลิบ
เล็กๆนี่
ขลุ่ยหลิบ
ใช่ครับ
จริงๆบางคนบอกขลุ่ยเรานึกว่ามีแบบเดียวแต่จริงๆมีหลายประเภท
ใช่ครับ
แล้วมีแบบไหนอีกนะคะ
แล้วก็ขลุ่ยเคียงอ
ขลุ่ยเคียงอคือคือเรานี้
ใช่ครับผม
นะคะเป็นเราที่เป็นไม้สีนี้
ใช่ครับ
นะคะแล้วมีแบบไหนคะนี่สองแบบ
ชนิดที่สามก็คือขลุ่ยเพียงอ
เพียงอ
อันนี้เคยได้ยิน
อ่าที่เราที่เรียนกัน
มีเคียงอกับเพียงอ
ใช่ครับ
อย่างที่สี่ค่ะ
ลองอ
ลองอ
นี่ครับนี่ครับ
ลำเรานี้เรา
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็มีสุดท้าย
อู้
ขลุ่ยอู้
ใช่
เราได้ยินแต่ซออู้
นี่คือขลุ่ยอู้
ขลุ่ยอู้
นะคะ
เสียงก็ต้องแตกต่างกัน
เขาไม่ต้องไม่ค่อยทำงานมั้ง
อู้ใช่แล้วล่ะเสียงอาจจะเป็นทุ้มๆหน่อย
ใช่ครับมันถ้าถ้าทางสากลก็เรียกว่าเบส
อยากฟังจังเลยค่ะ
อันนี้เสียงเบส
อันนี้คือความแตกต่างของขลุ่ยแต่ละชนิดใช่ไหม
ใช่ครับ
แตกต่างกันที่เสียง
อยากให้พี่ลองเป่าให้เป่าเป่าเสียงให้ฟัง
เอาอันไหนเอาอันไหน
อยากอยากลองเทียบเสียงแต่ละอย่างดูค่ะว่าอย่างเพียงอ
คุยลิบก่อนคุย
คุยลิบ
อืมได้ครับ
ค่ะ
พี่ยุพินเป่าได้
คนละท่อนก็ได้ค่ะ
พี่พินเป่าไม่ได้ให้กำลัง
หนึ่งอ่ะ สั้นๆค่ะ
อันนี้ออก
อันนี้เหมือนที่เราเคยได้ยิน
เสียงสูง
เสียงจะสูง
ใช่ครับ
หลิบนี่สูงสุดไหมคะ
สูงสุดครับ
ดูจากลักษณะเราเล็กมันจะเสียงแหลมถ้าเราใหญ่
อ่าถ้าเราใหญ่นี่
ขุยอู้
อันนี้ใหญ่มาก
ใช่ไหมคะที่บอกเสียงน่าจะเหมือนเบสที่
ใช่ครับ
ความแตกต่าง
นี่นี่ลักษณะของเบส
ค่ะวันนี้หลับตานึกถึงทุ่งนาเลยเนาะ
<laughs>
นึกฟังแล้วดูเหงา
ไอ้ขวัญเลย
ดูเนาะ
ขวัญเรียมขลุ่ยคือมันเป็นเครื่องดนตรีที่บอกเรื่องราวแล้วก็มีแบบจิตวิญญาณอะของของความเป็นคนไทยคนลาวด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
การทำขลุ่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะเพราะว่าจริงๆมันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรแต่จริงยากมาก
อุปกรณ์มีอยู่แค่สองชนิดเอง
ค่ะ
มีไม้ค่ะ
ไม้สัก
ไม้สัก
ใช้เบ็ด
ไม้สัก
ใช่เขาเรียกว่าดาบ
ดาบ
ที่จะทำเสียง
อันนี้ไม่ใช่เราขลุ่ย
ไม่ใช่
แต่เป็นส่วนที่เรียกว่าดาบ
ทำเสียง
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่
ตรงที่เป่าเนี่ย
ตรงที่เป่าครับถูกต้อง
ที่อุดไว้ตรงนี้
นี่
ให้คุณผู้ชมลองดูนะคะ อันเนี้ยเสียงดีไม่ดีอยู่ตรงนี้เหมือน
ใช่ครับผม
นี่เขาเรียกว่าดาบคืออยู่ด้านในนี้
ต้องเป็นไม้อะไรคะพี่
ไม้
ที่ทำนี่คือไม้สักทอง
ต้องไม้
สักทอง
ไม้สักทอง
เหตุผลคือ
คือมันเป็นลักษณะของไม้ที่เสี้ยนเดียว
อ๋อ
เสี้ยนเดียว
ลักษณะของเสี้ยนเดียวเหตุผลเพราะว่า เห็นไหมฮะเนี่ยลายก็จะเป็น
ไปทางเดียว
ทางเดียว มันก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยมาก
ไม่บาดปาก
ไม่ปาดไม่บาดมือมือ
ไม่บาดมือ
ปลอดภัยต่อการเป่า
เกี่ยวกับเสียงด้วย
เกี่ยวกับเสียงด้วยครับ
ตรงนี้สำคัญมาก อันนี้คือดาบคือส่วนสำคัญแล้วมีส่วนไหน
ชนิดที่สองนี่
เราขลุ่ย
เราขลุ่ย
เราขลุ่ยใช้ไม้อะไรคะ
ไม้ทุกชนิด
ได้
ชนิด
ใช่
ต้องกลึง
ต้องกลึง
จนมันไม่มีแบบเสี้ยนอะไร
ไม่มีเสี้ยนถูกต้องครับ
นี่คือจากที่เป็นสี่เหลี่ยมเราต้องมาทำให้กลม
ใช่นี่ฮะ
พี่สุนัยหนูมีคำถามหนูเคยสงสัยแต่เด็กว่าขลุ่ยความยาวของขลุ่ย
ครับ ความยาวของ
ขึ้นอยู่กับอะไร
แต่ละชนิดไม่เท่ากัน
แต่ละชนิดเขาจะมีเหมือนเป็นเฉพาะตัวของเขา
เฉพาะตัวใช่ครับ
ชนิดไหนต้องความยาวเท่าไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ของที่บ้าน
ขนาดไหน
ของที่บ้านจะต้องเป็นอย่างนั้น
แบบนั้นนะคะ อันนี้คือส่วนที่สองคือตัวเราแล้วก็ดาบใส่ตรงนี้
ถูกต้อง
เห็นแล้วปากนกแก้ว
ปากนกแก้วอ่ะนี่คือปากนกแก้วเห็นไหมครับ
หน้าที่ของปากนกแก้วคือเป็น
ช่วยถือ
เป็นตัวทำให้มีเสียง
ตัวทำให้มีเสียง
และก็จะทำยังไงให้เสียงดีไม่ดีด้วย
อยู่ที่ตัวนี้เลย
อยู่ที่ตัวนี้แล้วก็ตัวที่ทำทำดาบด้วย
เป็นตัวควบคุมลมเหรอคะ
มันเป็นตัวเรียกตัวปล่อยลมว่าการที่เราปาดปาดขลุ่ยขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ลมจะโปร่งลมจะแน่นมันขึ้นอยู่อยู่ในลักษณะของดาบ
ดาบกับกับปากนกแก้ว
ส่วนปากนกแก้วเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าเสียงในลักษณะของเสียง ถ้าเราทำในรูปลักษณ์ของเสียงขึ้นมาปั๊บเนี่ยเสียงต่ำเราก็ยังแก้ไขตรงปากนกแก้วได้
อ๋อตัวคือปรับเสียง
ตัวปรับเสียง
ใช่ครับผม
ทราบมาว่าตรงนี้ต้องเชี่ยวชาญจริงๆไม่ใช่นึกอยากจะเจาะก็เจาะ
ตรงนี้สำคัญมาก
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ
อย่างพี่ยุพินทำได้ไหมคะ
เคยแกะ
เคยแกะได้เหมือนกัน
พี่พี่ยุพินทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่อะไรให้กำลังใจ
อ๋อเจาะเป็นหน้าที่เจาะ
เจาะ
เจาะนี่ก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เจาะให้มันเป็นเสียงดนตรีเสียงโน้ต
อันนี้ใช่ไหมคะคือเจาะความห่างของรูมันมัน
กำหนดเอาไว้แล้ว
กับกำหนดไว้แล้ว
ใช่
มันคือเสียงโน้ตโดเรมีฟาซอล
ใช่ถูกต้องครับ
ถึงได้ต้องมีเหมือนเป็นที่เป็นเหล็กใช่ไหมคะใส่
ใช่ใช่
ให้เราเจาะตรงตามนี้เลย
ปลอกเหล็กที่ว่า
บล็อกค่ะ
บล็อกเหล็ก
บล็อก เห็นไหม
ก็เจาะตามนี้สมัยก่อนใช้มือไหม
เมื่อสมัยก่อนใช้เรียกตัว mark
ตัวมาอ๋อ
สมัยก่อน
ยากกว่า
สมัยก่อนเนี้ย
ไม้ไผ่
ใช่นะรุ่นแรกเลย รุ่นแรกเลยทำจากไม้ไผ่
ค่ะ
ตาย
อ๋อสมัยก่อนขลุ่ยทำจากไม้ไผ่
ไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่
แต่ว่าที่ที่ที่หมู่บ้านจะเรียกไม้ลวก
ใช่คนสวนจะเรียกไม้ลวก
ที่บ้านที่
ที่บ้านก็
เรียกไม้ลวกเนี่ยลักษณะของเสียงเราก็จะเทียบให้เห็นว่า เสียงไอ้อย่างเงี้ยเขากำหนดว่า
อยู่ตรงไหน
เสียงอะไรเสียงอะไร
ค่ะโบราณแท้
นี่นี่คือการกำหนดของเสียง
ที่ตั้งแต่ยุคแรก
แล้วเวลาเจาะต้องเป๊ะเลยนะ
ๆเลยคุณผู้ชมดูค่ะสมัยโบราณ
ๆ ไม้อย่างนี้เลยอะค่ะ
สมัยโบราณใช้ไม้ลวกแบบนี้ คือไม่มีเครื่องกลึงเครื่องอะไร
ไม่มี
ชาวสวนชาวนาก็ใช้ไม้ลวกเจาะเอา
ใช่
ทีนี้ทราบมาว่าเป็นรุ่นที่สี่ละพี่ยุพินกับพี่สุนัยเป็นรุ่นที่สี่ท่านนี้
พ่อ
คุณพ่อ
ใช่ครับ
อาจารย์จริน
ใช่
อาจารย์จรินมีผลงานมากมาย อยากให้เล่าให้ฟังได้ไหมคะ ทราบมาว่าได้ได้ทำขลุ่ยเพื่อถวายสมเด็จพระเทพด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
พ่อเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงในยุคของพ่อ พ่อเป็นผู้ริเริ่มในเรื่องของสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาพัฒนาในเรื่องของดนตรี อย่างเช่นสมัยก่อนไม้ลวกอ่าตรงนี้ก็
ไม้ไผ่นี่แหละ
ใช่รูทุกรูจะต้องดำหมดเลย
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าต้องใช้ไฟจี้
อ๋อ
แบบโบราณ
ติดเตาใช่ไหมแต่เหล็กจี้
อ๋อไม่รู้
แต่ว่าที่บ้านมีบ้านเดียวที่เป็นรูสีขาว
เพราะว่า
ใช้เครื่องกลไก
เทคนิค
นี่ไง
เริ่มจากเริ่มเริ่มจากอาจารย์จรินก็เป็นเทคนิค
พัฒนา คือในในยุคของของของพ่อเนี่ยพ่อก็ถามปู่ว่าทำไมไม่ใช้เครื่องไฟฟ้าเจาะทำไมไม่ใช้สว่านเจาะเจาะไม่ได้มันแตก
อ๋อ
แต่ในในฐานะที่พ่อก็เป็นเรียกเป็นช่างฟิต
เป็นช่างด้วย
เป็นทหารทหารเก่าเป็นหัวหน้าช่างก็เอาขลุ่ยไปเจาะไปตามวิธีจาก สี่ร้อย เป็น หกร้อย แปดร้อย รอบ
ทำได้
ถึงจะได้ขึ้นมา
นี่คือพัฒนาการแต่ยังคงภูมิปัญญาดั้งเดิม
ใช่
แต่ว่าเปลี่ยนวิธีเจาะเท่านั้นเอง
ใช่
นะคะทราบว่าสัญลักษณ์หรือฝรั่งเขาบอก signature ถ้าเป็นขลุ่ยของของครูจรินจะต้องมีสัญลักษณ์อะไร
ยี่ห้อครับ
ยี่ห้อ
ถือเป็นยี่ห้อเลย
ตรงนี้จะมีก้นหอย
ก้นหอย
ลองสังเกตดูดีๆแล้วก็จะมีปูดตูดใช่ครับอย่างเช่นอย่าง
ๆตรงตรงตรง
ตามภาพนี่ค่ะ
ปกติทุกอันจะไม่
ไม่มีครับ
อื่นไม่มีแบบ
ทั่วไปไม่มี
ลองดูที่บ้านนะถ้ามีแสดงว่าเป็นของครูจริน
ใช่
ถ้าไม่มีเป็นของที่
แต่เดี๋ยวนี้จะมีนี่แล้วแต่ว่าของของที่ให้ดูแน่ๆก็คือก้นหอยสองเส้น
สองเส้นต้องสองเส้นด้วยเหตุผลคือเพื่ออะไรคะ
ถ้าเป็นยี่ห้อ
เป็นเหมือนลายเซ็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ของแท้
ประจำตัวสัญลักษณ์
ทีนี้ฝนอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราจะเริ่มต้นเรียนขลุ่ยนะคะเราควรจะเริ่มจากขลุ่ยชนิดไหนถึงจะง่ายหรือว่าต้องขลุ่ยชนิดไหนถึงจะเหมาะกับนิ้วเรา
มันต้องถ้ามันนี่ต้องเกิดจากความรักดนตรีต้องเกิดจากความรัก อย่างเช่นเราเราเราจะใช้ขลุ่ย ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ไม้ ผมอยากให้ใช้ฝึกฝนก่อนในเรื่องของท่อ
เด็กนักเรียน
ใช่
สมัยเราเด็กๆเราใช้ท่อแป๊บอะโรงเรียน
ใช่ท่อ พี วี ซี ครับ
เอ่อท่อ พี วี ซี ซึ่งก็เป่าได้เพราะ
ใช่ครับ
เออท่อ พี วี ซี
อันนี้อันนี้
นี่ฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้
แต่ทราบว่าเป็นวัสดุ พี วี ซี พิเศษจาก
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ท่อน้ำสีฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่อที่เราเห็น
ไม่ใช่เป็นแบบพิเศษ
ใช่ครับผม
ที่พี่ยุพินทำก็คืออันนี้ ให้เด็กๆได้เรียน
ใช่
คือถ้าน้ำฝนจะเริ่มเริ่มจากอันนี้ ใช่ไหมคะ
นี่คือมันว่าอีกอย่างหนึ่งราคามันถูก
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายพกพามันก็ไม่ต้องมาเสียดาย
ค่ะ
เกิดหล่นมาแตกขึ้นมา
เสียดาย
ใช่ไอ้จังท่อนี่สบายหล่นก็ไม่เป็นไร
มาซื้อได้ที่พี่ยุพินเจาะอยู่ทุกวันนะคะอันนี้คือ
เรียนเขามี
คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางทางระทางบ้านของเราทำก็คือหนึ่งขลุ่ยที่เป็น limited edition ขลุ่ยที่ต้องสั่งเท่านั้น
ใช่ครับ
สำหรับชั้นครู
ครับ
หรือนักดนตรีจริง ๆ กับขลุ่ยที่เด็กๆได้ได้ฝึกเรียนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ขลุ่ยที่ต้องสั่งเท่านั้นเนี่ยปัจจุบันมีคนมาสั่งเยอะมากน้อยยังไง
ก็เยอะครับสั่งเยอะก็ไม่ทัน
สั่งอะไรได้บ้างพี่สุนัย
แล้วอย่างเช่น สั่งขลุ่ยเนี่ยแหละ
หมายถึงว่าต้องเลือก
ไม้
ไม้อ่ะอันนี้ก็อยู่ในรูปลักษณ์ของของครูบาอาจารย์ที่ต้องการบางทีก็ครูบาอาจารย์เอาเอาไม้นำเข้ามา
ทำให้หน่อย
มาทำให้หน่อย
อ๋อ
แต่ไปเจอลายไม้แปลกๆมาอ่ะทำให้หน่อยอย่างเงี้ย
ก็คือ made to order ต้องสั่งทำเท่านั้นขลุ่ยเฉพาะบุคคล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ โชว์หน่อยมะพี่สุนัยเป่าสักท่อนหนึ่งได้ไหมเป็นเพลงจีบสาวอะอยากจะจีบสาวสักคน
เลยนึกไม่ออก
คือสาวเยอะค่ะ
ยกลูกสาวให้ไปเลย เพราะว่าเพราะเหลือเกิน
เลยค่ะโรแมนติกแบบสมัยก่อนมากๆย้อนกลับ
สาวได้ยินเป็นไงละลาย
นึกถึงพี่ขวัญ
ไม่ต้องพูดใช้เสียงดนตรี
นักดนตรีนี่มีเสน่ห์จริง
นะคะส่วนใครสนใจทราบว่าไปชมเป็นหมู่คณะได้
ใช่
นะคะหรือว่าอยากจะไปซื้อไปสั่ง
ที่ต้องสอนเป่าฟรีด้วย
สอนเป่าฟรี
แล้วก็สอนทำฟรี
สอน
สนใจก็มาที่บ้าน
ถ่ายทอดภูมิปัญญา
ใช่ครับ
กำลังจะถามเลยว่ารุ่นที่ห้าที่หกก็ถ่ายทอดต่อๆกันไป
ต่อๆไป
ลูกหลาน
ก็มีครับ
ค่ะให้ให้พี่สุนัยกับพี่ยุพินช่วยบอกหน่อยใครสนใจไปได้ที่บ้านกลิ่นบุปผานะคะอยู่ตรงไหนยังไงเชิญเลย
อ๋ออยู่ที่หลังราชภัฏบ้านสมเด็จครับผมซอยอิสรภาพสิบห้า
นะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะซอยอิสรภาพสิบห้าคุณโทรไปสอบถามก่อนอยู่บ้านไหมคะจะเข้าไปดูได้ไหมนะคะเป็นหมู่คณะได้ไปเรียนได้เรียนทำขลุ่ยเรียนเป่าขลุ่ย
ฟรีครับ
ฟรี
ทุกอย่าง
ครับผม
สอนทำฟรีค่ะ
เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญาสูญหาย
สูญหายใช่
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ถ่ายทอดสิ่งดีๆแบบนี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาสักเราไหมคะพี่ปอ
ได้เหมือนกันเหรอ
เป็นเครื่องดนตรีที่แบบว่า
มีเสน่ห์
คือไปไหนก็พกไปเราเหงาก็หยิบขึ้นมาเป่า
ไม่ต้องใช้เสียบปลั๊กไม่ต้องใช้ลำโพง
ไม่ต้องใช้เลยเลย
ที่ไหนก็ได้
มันอยู่ที่ไหนก็ได้
เด็กๆเป่าไปเถอะ
อะไร
เป็นดนตรีที่ฝึกง่ายที่สุด
ค่ะน่าสนใจค่ะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพากินกันบ้างค่ะอันนี้ก็ต้องรอเทศกาลด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงเวลานี้ราคาเหมาะสมที่สุดช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปทาน lobster กันค่ะ